อันนี้เนี่ยคือเริ่มจากศูนย์เลยจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนแรกเลยเนี่ยด้วยความที่ ความสนใจส่วนตัวเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารคลีนเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายใส่ใจสุขภาพ ก็เลยมีความคิดในหัวว่าฉันอยากขาย Product สองอย่างที่รู้จักก็คือตัวเมล็ดเชียกับคีนัว ซึ่ง พอมันมีความคิดในหัวปุ๊บเนี่ยก็เลยมาลงเรียนที่คอร์สนี้นะคะ อย่างแรกเลยอะ ด้วยความที่เป็นพนักงานประจำเนอะเราก็เริ่มต้นด้วยการ ทำ business plan ขึ้นมาก่อน ตอนแรกตั้งชื่อร้านเนี่ยก็ใช้ชื่อร้านว่าชีวิตดี เพราะว่าคอนเซปต์เนี่ยก็คือ เราต้องการขายอาหารให้กับกลุ่มคนที่รักสุขภาพอยากมีชีวิตดีคอนเซปต์ร้านเนี่ยก็คือ ร้านชีวิตดีเพื่อชีวิตดีๆอยากเห็นทุกคนมีสุขภาพดีและมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่ม คอนเซปต์ร้านเลยเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะขายอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ Type ของ business เนี่ยเราก็จะเริ่มต้นจากการที่ นำ Product คนอื่นมาขายก่อนนะคะ แต่ว่าในแง่ของ long term เนี่ยก็อยากจะเป็นผู้นำเข้าหรือส่งออกอาหาร อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของ long term plan นะคะ ก็ คุณขึ้นมาดู บนนี้นิดนึงค่ะไทม์ไลน์เนี่ยค่ะ ก็เลยกำหนดไทม์ไลน์ให้กับตัวเองว่า 6 เดือนแรกก็คือขายสินค้าของคนอื่นก่อน เสร็จปุ๊บผ่านไปได้ 6 เดือน พอเราเริ่มสะสมcustomer base ของตัวเราแล้วเนี่ย ในแง่ของหลังจาก 6 เดือนนั้นเนี่ย เราก็จะมาทำ feasibility ในการลงทุนซื้อเครื่อง packing แล้วก็มาทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมานะคะ และอย่างที่สองก็คือเพิ่ม product line อันนี้ก็คือจะเป็นอยู่ในช่วงกลางอะค่ะช่วง 6-12 เดือน และพอหลังจากนั้นเนี่ย 10 12-24 เดือนก็คือช่วง 2 ปี ก็จะ build หาลูกค้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยดู opportunity ในชีวิตอีกทีหนึ่งว่าสามารถนำเข้าสินค้ามาขายหรือส่งออกสินค้าไปขายต่างประเทศได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเป้าหมายใน long term ค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มามีในส่วนของ preparation กับ deadline นะคะ คือ ทั้งหมดเนี้ยก็ทำ เกือบทั้งหมดในเวลา 5 วัน หลังจากที่เรียนเสร็จไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ก็ ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ว่าจะต้องเขียนบทความเพิ่มเติมแล้วก็ อะไรต่างๆนะคะ ที่เรียนไปเพิ่มเติมวันนี้ค่ะ ก็คงเอาไปปรับปรุงในส่วนของเว็บไซต์นะคะ
โอเคไป
อันนี้ข้างล่างก็คง ไม่มีอะไรค่ะ ส่วน SWOT Analysis
แสดงว่าดีข้อมูลมันจะแบบว่า
อย่างแรกเลย strength คิดอะไรไม่ออกก็นี่แหละเราผ่านคอร์สนี้มาแล้ว แล้วเราก็มีเพื่อนๆในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าจะมีกำลังใจที่ดีนะคะ strength ส่วนที่2เนี่ยด้วยความที่ตัวเองทานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนบทความหรือการให้คำแนะนำของลูกค้าเนี่ยจะสามารถทำได้อย่าง เข้มแข็งมากกว่าเนาะเพราะว่าแบบในส่วนนี้เนี่ยก็ search คำว่าเมล็ดเจียกับคีนัวลงไปใน Google นะคะเพื่อศึกษาข้อมูล competitor ก็เลือกมาทั้งหมด5ร้านที่ติดอันดับ Google อะค่ะเราก็ทำข้อมูลมาว่าเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยขายราคาเท่าไหร่ หารเฉลี่ยมาเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็ตัวนี้เนี่ยคืออยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูว่านะเราสามารถใช้ Google ในการ เอามาวิเคราะห์ลูกค้าซึ่งในส่วนนี้เนี่ย สามารถกำหนดราคาขายของตัวเองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เอามาแชร์ให้ดูแต่ว่านอกเหนือจากร้านค้าออนไลน์แล้วเนี่ยในกลุ่มของ Modern Trade เองเช่น Villa Market Lemon Farm Tops หรืออะไรเงี้ยค่ะก็มีวางจำหน่ายสินค้าพวกนี้เช่นกัน ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบได้ทำการบ้านมานะคะกลับมาดูในส่วนของเว็บไซต์นิดนึง ค่ะก็ร้านชีวิตดี และก็มีคอนเซ็ปต์ตามนี้นะคะเพื่อชีวิตดีๆอยากให้ทุกคน มีสุขภาพดีและมีความสุข ก็ทำตามที่อาจารย์สอนเนอะลงมาก็จะเป็นในส่วนของสไลด์ตัวนี้ซึ่งสไลด์ตัวนี้เนี่ยก็คงเอาไปปรับปรุงเพิ่มเติมใส่ภาพ Product ขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น YouTube ที่เขาบอกว่าเอาเมล็ดเจียไปทำเป็น overnight oatmeal ยังไงทานยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นในส่วนของความรู้ส่วน Product ตอนนี้ก็มีอยู่แค่2ตัวนี้เอง นะคะ เท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ